เอาละครับ สวัสดีครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ วันนี้โดนเต็มๆเลยฮะ หลังจากที่รู้ผลการออกสลากของวันงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน <laughs> เศร้าเป็นเศร้ากันไปตามๆกัน นะครับ วันนี้เมนูที่ผมอยากจะทำกินก็ต้องยอมรับผม มีปลาร้าเหลือจากจากที่พี่สาวมาให้นะครับ วันนี้ผมจะทำแจ่วบองนะ เดี๋ยวจะต้องมีการสับปลาร้าแน่นอน แต่ก่อนอื่นขอคั่วของก่อนนี่คือข่านะครับ ประมาณหนึ่งถ้วย ข่านะครับ ข่าแก่ก็ได้ ข่าอ่อนก็ได้ ตะไคร้นะครับ หอมแดง นะครับ แล้วก็กระเทียมศรีสะเกษ ใส่น้ำนิดหน่อย นะครับ แล้วตอนนี้ครับผมจะขอเวลาในการคั่ว สี่อย่างนะครับ ให้เขาสุกได้ที่นะครับ สุกแล้วก็ หอมเกรียมนิดหน่อย พอมีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็จะขอตัวไปจัดหนักสับให้ละเอียด กับปลาร้าปลากระดีปลาร้าตัวเล็กตัวน้อยของบ้านผม ขอเวลาหน่อยนะครับ เอาละครับพอเราคั่วของทุกอย่างจนนะครับ อ่า เนี่ยฮะ คั่วจนเหลืองหอมและเรียบร้อยแล้วก็ ปิดไฟ แล้วก็เตรียมโขลกนะครับเอาของทุกอย่างลงกระโครกเลย นะครับ แล้วทีนี้ก็ต้อง ขอเวลาแป๊บนึงนะครับจะโขลกก่อนนะครับ อ่าแล้วฮะเนี่ยครับพอเราตำเนี่ยครับ ของที่เราคั่วไว้เนี่ยนะครับ จนละเอียดได้ที่ตามที่เราพอใจนะครับผม เอาอีกหน่อย นี่ครับ ทีนี้ก็จะเติมด้วย พริกทอดนะครับพริกทอด คือพริกคั่วน้ำมันนิดหน่อยครับให้เขากรอบๆนะ บางคนจะใช้เป็นพริกป่น คั่วป่นเองก็ดีนะฮะก็ได้เหมือนกัน หอมดี ซื้อหวยไม่ถูก ซื้อหกศูนย์ออกหกหนึ่ง กินแจ่วเธอวันนี้ จริงๆไม่ใช่โทษหวยหรอกอยากอยากกินมานานแล้ว วันนี้จะกินข้าวกับข้าวเหนียว มีแจ่วมีไข่ต้มมีผักสด พอละชีวิตนี้ เดี๋ยวโขลกแป๊บนึงนะครับ โอ้ หอมมาก กลิ่นพริกพริกขั่วหรือพริกทอดเนี่ยครับของเราคั่วเองนะ หอมมากจริงๆ เอาละเริ่มได้ที่แล้ว ทีนี้ก็จะเติม ปลาร้าที่ผมสับไว้นะครับ ปลาร้าเนี่ยต้องยอมรับว่าผมเอาไปสับ เอาเขียงไปสับข้างนอกบ้านนะฮะเพราะผมกลัวว่ามันจะกระเด็น <laughs> กระเด็นติดอย่างอื่นเราไม่รู้นะเหม็นฟุ้งอ่ะ แล้วก็โขลกย้ำๆจนเข้านวลเนียนได้ที่นะครับเดี๋ยวปรุงรสให้ดูนะครับ เอาละครับนี่ครับพอโขลกจนทุกอย่างนวลเนียนได้ที่แล้วครับ เป็นที่น่าพอใจของเราแล้วต่อไปก็เป็นขั้นตอนของการปรุงรส ปรุงรสก็ง่ายๆครับสไตล์บ้านๆสไตล์นายแทน ในเมื่อปลาร้าเนี่ยมันมีความเค็มมากๆอยู่แล้ว นะครับ เพิ่มตัดความเค็มด้วยน้ำตาลเอ้ยไม่ใช่สิ น้ำมะขามเปียกนะครับ หนึ่งกระบวย กระบวยครึ่งนะครับ และสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ ผงนัว อูมามิ ใส่ไปเลยครับประมาณหนึ่งช้อนชาเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะฮะว่า <laughs> ขนจะร่วง <laughs> ขนผมยังเยอะอยู่เลย <laughs> เมนูเนี้ยครับต้องยอมรับบางทีมันใช้น้ำตาลแทนไม่ได้จริงๆนะ ของบางอย่างก็น้ำตาลเนี่ยมันช่วยแทน ผงชูรสหรือว่าอูมามิไม่ได้จริงๆนะ เพราะว่ามันไม่เข้ากันนะแล้วสิ่งที่จะโรยไปก็คือใบมะกรูดนะครับ อืม จัดหนักจัดเต็ม ชิมสิ ได้เรื่องเป็นไงบ้าง อือหือ หอมเครื่องต่างๆที่เราคั่วไว้ครับ แล้วก็ <coughs> ปลาร้าหอมมากความเปรี้ยวขออีกนิดนึงนะครับ ผงนัวพอละ แล้วก็รสชาติก็ เผ็ดกำลังดีฮะ อ่าว่าเดี๋ยวจัดจานให้ดูนะครับ เอาละครับ เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ เมนูที่แสนง่ายของผม เป็นเมนูที่ <laughs> รู้ เอ่อ หลังจาก รู้ผลการออกสลากนะครับ <laughs> ประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน ยืนไว้อาลัยให้ผมด้วยนะครับ โดนไปยี อย่างหนักเลยตั้งหลายคู่เนี่ย หืม พุทธมนต์มันเขี้ยวซื้อหกศูนย์ออกหกหนึ่ง นี่แหละครับและที่เหลือนะครับ ผมจะจะตักใส่กล่องไปให้พี่ชาย วันนี้ที่ทำเป็นแจ่วดิบนะครับ เอ่อ เขาเรียกนะปลาร้าบองดิบ เพราะว่าไม่ได้ เอ่อ ยังไม่ได้เอาไปผัด แต่ถ้าเกิดใครอยาก กินแบบผัดก็ผัดน้ำมันให้สุกก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวผมเนี่ยหลังจากที่เสร็จเนี่ยผมจะทำทั้งดิบแล้วก็สุกนะครับ โหยเสียดายอ่ะ พูดแล้วโมโหอ่ะ แล้วก็ถูกหวยวันนี้จะกินสเต็กนะเนี่ย พอไม่ถูกหวยก็ <laughs> แจ่วบองก็ได้ <laughs> อ่าละฮะทีนี้ก็ชิมเลย อื้อหือข้าวเหนียวดูสิ เตรียมมาพร้อมเลยอ่ะโมโหอ่ะ จำเลยนะจำในครกเลยนะฮะ อื้อหือ อืม อื้อหือ ตายแล้ว ปลาร้าที่พี่เขาทำเนี่ยครับ ก็ถือว่า กลิ่นหอมดีนะ อื้อหือขออีกคำขออีกคำ อืมเอาละหยุดไม่ได้แล้ว อื้อหือ อื้อหือ โอ้ยแซ่บแห้ง โอ้เหมาะเข้ากันได้ดีกับข้าวเหนียวจริงๆเมนูนี้นะคิดถึงตอนไปไร่ไปนาจริงๆเลยอะ ตอนไปเกี่ยวข้าวดำนาเนี่ยโอ้โห อร่อยสุด งั้นเอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ก็คือเป็นเมนูแจ่วบองนะครับสไตล์ วิธีทำง่ายๆสไตล์นายแทนนะครับ ถ้าเกิดว่าใคร ไม่กินปลาร้าดิบก็เอาไปผัดนะครับก็จะได้กลิ่นที่หอมขึ้นด้วยเดี๋ยวผมจะทำสองอย่างเลยครับ เอาละฮะถ้าเกิดคลิปนายแทนพอมีประโยชน์ก็กดแชร์นะครับหรือว่าเอาไปใช้นำไปใช้แล้วก็ สับตะไคร้ให้ผมด้วย <laughs> <laughs> สับตะไคร้ ผมชอบกินอาหารบ้านๆแบบนี้แหละครับง่ายดี แต่ถ้าเกิดถูกหวยวันนี้ผมจะกินสเต็กนะ อืมแต่ไม่ถูกนี่แหละ เต็งเลย <laughs> เอาละครับวันนี้นายแทนขอตัวนะครับอ้อ ถ้ามีอะไรพูดคุยเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันในกลุ่มของทาง Facebook ดีกว่าเนาะ ก็คือมีเพจนายแทนชวนทำอาหารอยู่แล้วครับเดี๋ยวเราไปคุยกันที่นั่นนะครับผม ยินดีรับฟังแล้วก็ยินดีแชร์ข้อมูลให้กันและกันเสมอนะครับ ส่วนวันนี้นายแทนขอตัวนะครับผิดหวังนิดหน่อย เอาละฮะ <laughs> สวัสดีครับ